สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ EP นี้มาพบกับเหรียญ100 ปีของจังหวัดชุมพรนะครับ ชื่อเหรียญว่าเหรียญพระพุทธชินราช อาจารย์ทองวัดดอนท้อนนะครับ ปี 2464 ปีนี้อายุครบ100 ปีนะครับ นี่มาดูกันนะด้านหน้า ด้านหลังนะครับ ทีนี้ผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่เหรียญนี้สภาพแบบนี้นี่ถือว่าสวยแล้วนะครับ สังเกตดูความคมชัดของซุ้มชินราชนะครับ นี่คมชัดมาก บัวเป็นที่อาสนะของ องค์พระพุทธนะครับ คมชัดมากนะครับ แล้วก็เส้นขนมจีนรอบๆองค์พระนะครับ ติดเต็มแล้วก็คมชัดนะครับ คราวนี้มาดูตำหนินะครับ นี่ตำหนิตรงตัวนะเนี่ยนะครับ ตัวนะด้านบน นี่จะเห็นเส้นแตก ในตัวนะนะครับ ยันตัวนะนี่จะต้องคมๆเด้งๆนะครับ นี่ แล้วก็มาดูเส้นที่ปลายเท้านะครับ เส้นที่ปลายเท้าจะมีติ่งแหลมนะครับ นี่ เหรียญนี้ปั๊มได้ชัดมากนะครับนี่ จะเห็นเส้นสายฝนด้วยนะครับเนี่ย เส้นสายฝนพื้นเหรียญนะครับ มีเส้นสายฝนวิ่งเลยนะครับวิ่งเห็น แล้วก็เหรียญมีความเรียบตึงนะครับในส่วนของพื้น แล้วก็เส้น ระหว่างบัวนะครับ บัวด้านบนกับบัวด้านล่างตรงนี้นะครับ จะปรากฏ เห็นเส้นแตกคมๆชัดๆนะครับ นี่ผมส่องแล้วผมยังชอบเลยนะครับเหรียญนี้ สวยมากเนื้อจริงๆเป็นเนื้อทองแดงแต่ว่าเหรียญนี้ออกเป็น เนื้อสำริดเลยนะครับสภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญยุคก่อนเนี่ยส่วนมากจะผสมเป็นส่วนเป็นโลหะผสมนะครับก็จะผสมทองแดง แล้วก็มีทองมีเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ ผสมกันไป ออกเป็นเนื้อสำริดเลยนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ โอ้โห เหรียญนี้สภาพสวยมาก ดูที่ตัวอุนะครับ อุแบบนี้เขาว่า เป็นเหรียญอุสั้นนะครับ รุ่นนี้จะมีอุสั้นแล้วก็อุยาวนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญอุสั้นนะครับ นี่ดูให้ดูเส้นยันนะครับ เส้นยันคมๆชัดแล้วก็ เด้งๆนะครับ ให้ดูให้ติดลักษณะคล้ายเส้นขนมจีนนะครับ แปะ บนพื้นเหรียญนะครับ ด้านหลัง เหรียญนี้จะเห็นเป็น ด้านหลังจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ นี่เนื้อเกินบริเวณขอบเนี่ยครับ จะเห็นเป็นเนื้อเกินอยู่ ขอบของเหรียญรุ่นนี้เป็นขอบกระบอกนะครับ สวยจริงๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์ตาลปัตรใหญ่นะครับ รุ่นนี้ประกอบด้วยตาลปัตรใหญ่แล้วก็ตาลปัตรเล็กนะครับ ส่วน พิมพ์ตาลปัตรเล็กถ้าผมเจอสวยๆนะครับ ผมจะนำมาเผยแพร่กันอีกทีนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคากลางอยู่ที่เฉพาะเหรียญนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ก็ประมาณการอยู่ที่ 150,000 ถึง 200,000 บาทนะครับ นี่เป็นเหรียญเก่าอายุ100 ปีนะครับ คู่ควรแก่การสะสม เหรียญนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากพี่เกียรติชุมพรนะครับ เพื่อให้มาเผยแพร่ในบารมีของหลวงพ่อทองวัดดอนท้อนนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลให้แก่นักศึกษารุ่นใหม่ๆนะครับ ได้ชมได้ดูกันไว้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ